คือเตรียมปาดเลย เตรียมปาดเลย
โห โห
ชนรถเครื่อง ควันดำไปเลย
อืม
ใช่ใช่เนี่ยมาแล้ว
ปล่อยเลยนะ
โอเค
อืม
ยังไงปาดหน้าเลยเหรอ
เราไม่ได้เอาไมค์มาเลย
ปาดหน้าแล้วก็ลงรถมาดึงกุญแจ
ดึงกุญแจรถลง
อืม
ครับ
อืม
เราบอกเอ้า
ท้ายลงมาต่อย
เราก็ว่าแล้วจะเอาไงเขาก็ว่าเขาก็ดึงตอนเขาดึงเนี่ยดึง
อ่า
สุดแรงอะผมจับมือไงทีนี้
อืม
อืม
เขาเป็นคนจับลูกกุญแจ
ครับ
อืม
เขาก็หลุดแล้วเขาก็ เฟี้ยงกุญแจเข้ามาก็โดน สองคนข้างหน้า
อืม
อืม
สองคน
โดนเด็กเหรอ
แล้วผมก็ฟ้ากุญแจมาผมคิดว่าจะจบตรงนั้นไง
อ่า
อืม
ก็ขับรถมาเขา ไอ้คนนั้น นั่งนู้นก็บอกลุงมันกวดมานะ
อืม
อ้าวก็ช่างมัน
อืม
อืม
เราก็ไม่จอด
อืม
พยายามจะแซง
เพราะมันก็จะแซงแล้ว
อืม
ลำทางก็เหยียบควันดำมาเลยอ่ะ เราก็ไม่ให้แซงถ้าแซงเขาตบผมก็
โอ้เด็กก็
นะเขารถใหญ่อ่ะ
อ่า
ผมไม่ให้แซงผมวิ่งไม่ให้แซงก็มาเนี่ย ก็มาจอดเนี่ยเขาก็ปาดเข้านู่นอีกทีแต่จอด
คือเด็กก็ยังอยู่ในรถ
ยังอยู่ในรถจะลงคนแรกยังไม่ได้ลงเลยเขาก็ปาดนะแล้วก็ลงมาต่อยผม
อ๋อต่อยตรงไหนอ่ะ
อืม
ตรงนั้นนะคะ
เนี่ย
อ๋อเหรอ
ตรงไหน
ต่อยเลยดูตรงไหนเลย
เปิดประตูมา
หน้ารถเนี่ยเปิด
ไม่เขาเปิดประตูรถลงเลยเหรอ
ผมลงผมก็ลงมาแล้วเขาก็ต่อยเลยแล้วพี่เขาช่วยล็อกคอไว้
อ่า อ๋ออาการเขาเหมือนคนเมาคนอะไรไหม
อืม
ผมก็ไม่ทราบจะกินน้ำกระท่อมอย่างเดียว
รู้แต่แกไม่กิน
อ๋อน้องมาทั้งอย่างเดียว
แล้วไปพอไปตรวจไปเปล่าไม่มี
แค่กินแล้วไม่ได้
มันเป็นการขับไงปาดกันไปปาดกันมาหรือไง
เรา
ต้นเหตุมันเกิดที่ทางลงบายพาสน่ะหน้าบิ๊กซีลงมาที่ว่าเราจะมาขึ้น
ไปผา
อ่าครับ
ที่จะมานี้นะครับ
ครับ
อืม
นะจะถึงแล้วทีนี้
จู่จะทึกบ้ามอยู่แหละ
มันว่างผมก็ จะตีซ้ายนี่แหละเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องตีซ้ายขึ้นไง
อืม
พอวิ่งลงเข้ามาได้หน่อยก็ รถข้างหน้าเขามีเขาเบรกไฟแดงเบรก
อืม
อุบัติเหตุ
ไฟแดงเลยอ่ะ
มีอุบัติเหตุ
แล้ว ผมเห็นเขาเบรกอะไรพอเขาเบรกกันเขาก็หลบแล้ว เอาผมก็เบรกแล้วก็ผมก็มองฝ่าว่าอ้าวพ้นว่าเราก็ออกพอจะเข้าก็ตุ้มตุด
อืม อืม
อืม
เพราะมันมีอุบัติเหตุอ่ะมันมีรถนั่นอยู่อุบัติเหตุ
แล้วหลังจากนั้นก็ตามบี้มาตลอด
แล้วช่วงนั้นมีเด็กหน้ามากี่คน
10 กว่าคนนะ
โอ้โห เห็นว่าเด็กร้องกันระงมเลย
วีดวัดเลยครับวีดวัด
ตกใจครับ
อืม
แล้วมีเด็กได้รับบาดเจ็บมั้างไหมฮะ
ก็มีที่ว่าโดนกุญแจเฟี้ยงกุญแจรถเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยของเฟี้ยงแรงเต็มที่เจ็บไหมครับ
รู้เด็กๆไปนะ
ขนาดใส่เสื้อแขนยาวยังแดงเลย
โดนเด็กนะ โอเค อ่ะตอนนั้นที่พอเห็นลูกสภาพลูกสาวเราเป็นไงบ้าง
เห็นว่าลูกสาวโทรบอกว่ามีเหตุเหรอ
ลูกสาวโทรลูกสาวโทรบอกเหตุครับ
สมคำเนี่ย
อืม
คือว่าเขาไล่บี้มาตั้งแต่กลางทางแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
ไอเราก็ไม่รู้ว่าในรถนั้นน่ะมันมีคนเยอะหรือคนน้อย
ครับ
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กๆใช่ไหมที่นั่งอยู่บนรถ
อืม
ก็เลยบอกลูกสาวว่าไม่ต้องไปจอดตรงไหนเดี๋ยวไม่ต้องส่งใครเลยให้มาส่งที่หน้าบ้านเลยนะ
อืม
ใช่ป่ะ พอมาจากหน้าบ้านมาจากมองไปถึงทางโค้งโน่นโหมันอัด พวดมาฟันดำเลยแล้วก็ย้ำเบรกอย่างเงี้ยเบรกต่อท้ายรถเนี่ยนะ
คือเราเห็นเลยเหรอ
เห็นเพราะผมยืนมองอยู่ลักษณะอย่างนี้ผมเห็นตลอดพอมาถึงปั๊บ
อืม อืม
รถ
ปาดหน้า
รถลุงแก่แกก็เลี้ยวมาจอดตรงนี้เพื่อจะมาส่งลูกสาวผมด้วยใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่มันก็มาปาดนี่เลยปาดตืดพอปาดเสร็จปั๊บมันก็ลงจากหน้ารถมา พอลงจากหน้ารถมา ผมก็ห้ามมันไว้ไอ้น้องใจเย็นมีอะไรก็ค่อยคุยกันใช่ไหมมันก็สะบัดจากผมมาก็มากระชากประตูรถ
อืม
ครับ
ก็ตะบันคนขับนี่
อืม
พอตะบันคนขับแต่ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรครับผมก็ไปล็อกคอดึงออกมา
อืม
ก็บอกใจเย็นมีอะไรก็คุยกัน
อืม
มันก็บอกว่าไอ้รถบาดพิหาว่ารถลุงเนี่ยรถนักเรียนเนี่ย เบรกเพื่อให้เขาชนท้าย
อืม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเขานักเรียนเต็มคันรถใครเขาจะไปเบรก
อืม
เพื่อให้คุณชนท้าย
อืม
คุณขับรถคุณมีจิตสำนึกไหมเด็กเต็มคันรถแล้วรถคุณใหญ่ทำไมคุณไล่บี้มาขนาดนี้
อืม
ใช่ไหม ก็อบรมสั่งสอนกันไป
แล้วเขาทางเขาว่าไงมั่ง
เขาก็
เขาก็หัวร้อนอยู่
หัวร้อนอยู่เขาก็จะเอาเรื่องให้ได้เลยฟืดฟัดฟืดฟัดฟืดฟัดกันผมก็ยึด
อืม
เลยมาห้ามกัน
ล็อกไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะพยายามจะขึ้นหน้ารถเขาผมก็ล็อกไม่ให้ขึ้นเพราะไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปเขาจะขับหลบหนีหรือเปล่าใช่ไหม
อืม อืม
หรือจะไปเอาอาวุธ
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยก็รอจนร้อยเวรมาอะไรมาเนี่ยครับ
ลักษณะคล้ายคนเมาคนอะไรไหมพี่
ลักษณะน่ะมันคล้ายคนเมาแต่เวลาไปตรวจหาสารอะไรมันไม่เจอ
อืม
บนรถก็เจอแต่นี่น้ำกระท่อมขวดหนึ่งแต่เราไม่รู้ในนั้นเนี่ยเขาผสมอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อา
ใช่ไหม
แล้วลูกเราตอนนั้นเป็นไงบ้างไหมฮะที่เห็นสภาพลูก
ลูก ลูกผมมันลูกผมก็โตแล้วอะใช่ไหมพอเขาโตมามันก็แล้วก็มีเด็กตัวเล็กๆอีกคนนั่งข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม
มันไอเด็กแต่ละคนที่ลงจากรถมาโอ้โหตัวสั่นงานงกทั้งหมดอะเพราะความตกใจของเด็กๆนะร้องไห้แล้วก็ระงมหมดก็ต้องไปปลอบกันอย่างเงี้ยครับ
ร้องไห้กันละงมเลย
อืม
เข้ามาปลอบ